รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเหงาฝากฝัง
เมื่อเรามีความรู้แล้วน่าจะมีอะไรแบ่งปันให้กับชุมชนบ้างจะด้านภาษาหรือว่าด้านทฤษฎีจิตพอเพียงที่เราประสบสำเร็จ
Basic language. After 2 years open country to AEC and Thai people know understand. Today I want to help you about English language today.
รู้วิชาแล้วอยู่กับเราแล้วตายไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เราเอาองค์ความรู้เนี่ยเป็นวิชาเนี่ยให้กับลูกหลาน
ลูกโอ๊กเอคอนฮอสพิทอลโรงพยาบาลจักรยาน bicycle people ประชากร Clap your hand.
ลุงชัยจะไม่คิดว่าเราจะเอาอะไรจากแผ่นดินลุงชัยจะคิดว่าเราจะเอาอะไรให้กับแผ่นดิน ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
How long you stay Thailand? How long you stay Thailand? I stay Thailand. I stay Thailand. About 2 months. 2 months. Where are you come from?
ความรู้ด้านภาษาจากอดีตกรรมกรก่อสร้างข้ามประเทศทำให้วิชัย ใต้ระหัน กลายเป็นผู้กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ในชุมชนอำเภอหล่มเก่ากว้างไกลมากขึ้น ไม่เพียงแต่เรียนรู้ด้านภาษา แต่รวมไปถึงการเรียนรู้ถึงคุณค่าของทุกชีวิตในผืนดิน
ตอนแรกก็ต้องเรียนหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง มีสี่ระดับ มีสี่ระดับ หนึ่ง พออยู่พอกิน พออยู่พอกิน สอง พอมีพอกิน พอมีพอกิน อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีสุข มั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุข
ชีวิตที่เมืองนอกก็ลำบากไปครั้งแรกก็ไปในตำแหน่งเป็นกรรมกรคือเป็นเลเบอร์ ไปทำงานก่อสร้างที่ประเทศซาอุ จบแค่ป.4 ก็คิดว่าจะเอาความขยันหมั่นเพียรนี่แหละไปเก็บหอมรอมริบ ทำงานกับบริษัทฝรั่งเนี่ยถ้าอายุเกิน 45 ปีถ้าใช้แรงงานนี่ขอให้ออก ภาวะทางครอบครัวก็พอที่จะก่อร่างสร้างตัวและมีทุนรอนพอสมควรก็คิดว่าคิดจะกลับ
ปี 2542 วิชัยเลือกเดินทางกลับบ้านเพื่อมาทำเกษตรในแบบฉบับของตนเอง 10 กว่าปีที่ทำงานอยู่เมืองนอก เขาสั่งสมความรู้จากการอ่านหนังสือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพียงไม่กี่เล่ม
ไปมาพักร้อนแต่ละปีก็จะเอาหนังสือปรัชญาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวคือทฤษฎีเกียรติพอเพียง ไปอ่านนะครับเป็นเวลา10 กว่าปีนะครับรวบรวมองค์ความรู้จากหนังสือพระองค์ท่านแล้วกลับมาก็จะมาทำทฤษฎีจิตพอเพียง
วิชัยเริ่มทำโรงสีไปพร้อมกับการทำฟาร์มเลี้ยงหมูเพื่อพิสูจน์ความรู้ของตนเองว่าจะไปรอดหรือไม่
เลี้ยงหมูแล้วก็ทำนาอินทรีย์แล้วก็ทำโรงสี สามส่วนนี้มันจะเกื้อกูลกันขี้หมูเมื่อขี้แล้วเราก็แกะไปใส่หมูคลุกเคล้ากันมาเราก็เอามาเป็นปุ๋ยบำรุงดินที่เราทำนานี้ไปใส่ปุ๋ยแล้วก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งแล้วนะครับ การลดค่าใช้จ่ายคือการเพิ่มรายได้มันจะมีคำตอบอยู่ในตัว
แต่ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น ลูกสาวไม่อยากให้พ่อทำงานหนัก แต่วิชัยยังคงต้องการทำเกษตรในช่วงบั้นปลายของชีวิตอีกครั้ง
พอทำมา10 ปีนะครับ ลูกก็เรียนจบปริญญาเขาเลยบอกว่าพ่อลำบากมามากลูกเรียนจบแล้วก็ให้พ่อหยุดเลี้ยงหมูขายโรงสีใช้โรงสีก็หยุดเลยใครจะซื้อก็ขาย แต่ลูกเขาไม่ได้ห้ามปลูกผักเลยครับ เริ่มปลูกผักเลยครับ ปลูกผักหลังฤดูกาล เรามองไปอนาคตข้างหน้าแล้วว่าผักนี่เริ่มมีความสนใจมีความต้องการเยอะ
วิชัยเริ่มปลูกผักแบบอินทรีย์บนเนื้อที่1 ไร่ครึ่งหลังการทำนาพร้อมกับการตัดขาดสารเคมีออกจากชีวิต
ก่อนจะไปอบรมลุงชัยก็ใช้สารเคมีอยู่นะ ปี54ท่านนายอำเภอชาติชายท่านย้ายมาเป็นนายอำเภอที่อำเภอหล่มเก่าพอดีทีท่านก็เปิดให้เกษตรกรได้ไปอบรมที่สวนท่าน ถึงว่าข้างๆเรามีมันก็มีน้อยนะครับมีในที่มันก็มีเพราะฉะนั้นปีต่อไปผมก็ทำ safety zone รอบนะครับป้องกันสาร การทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพใช้ให้ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมและตัวเองนะครับ
คุณลุงวิชัยก็คือคนหนึ่งที่เป็นเกษตรกร ที่แกมุ่งมั่นที่จะทำเรื่องนี้แต่ว่าขาดองค์ความรู้ ให้แกไปเห็นกับตา แล้วก็สอนเรื่องการทำออร์แกนิกเป็นองค์ความรู้ที่ถูกต้อง ตั้งแต่ทำไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงทุกอย่างไม่ต้องพึ่งพาใครเลย
ไปอบรมจากท่านมานะครับปรากฏว่าได้ผลดีได้ผล 100% เลยจะไม่มีคำว่าเคมีใช้อินทรีย์ชีวภาพจากพืชที่มีอยู่ในสวน
แต่วิชัยยังคงประสบปัญหาเรื่องดิน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเพาะปลูก ที่ยังคงต้องปรับปรุงตลอดเวลา
พอถึงปี53เนี่ย ปัญหามากๆเลยคือปลูกอะไรต้นมะนาวก็ตายแล้วมาวิเคราะห์ไปมันถึงตายเพราะว่าดินมันเป็นดินลูกรังแล้วมันอมน้ำเวลาฝนตกมามันจะแช่อยู่4 วัน 5 วันมันไม่ระบายน้ำ ก็เอาทฤษฎีขององค์ท่านคือเอาแกลบเอาฟางข้าวเอาขี้หมูเข้ามาปรับปรุงดิน ดินเริ่มมีชีวิตเดิมเริ่มมีอินทรีย์วัตถุเกิดขึ้นมีหญ้ามีไส้เดือนมีกิ้งกือขึ้นหน้าดินก็หนาขึ้นประมาณ 3-4 เซนใน3 ปี ในหลวงบอกว่าดินมีชีวิตถามว่าแล้วดินกินอะไรดินกินซากวัตถุมูลสัตว์ใบไม้ใบหญ้าต่างๆท่านไม่ให้เผาท่านไม่ไปฝังท่านให้ เอาไถกบให้มาคุมโคนต้นไม้นั่นก็คือซากอินทรีย์ต่างๆก็จะพอกพูนขึ้นนั่นคือการสร้างชีวิตให้ดิน
ดินร้ายฟื้นเป็นดินใหม่ที่มีชีวิต วิชัยเริ่มปลูกผักอินทรีย์ด้วยความมุ่งมั่นว่า แปลงผักผืนนี้จะเป็นทางเลือกที่ใช่ในอนาคต
ยึดคติที่ว่าเรากินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเมื่อไม่ได้ซื้อเงินมันก็เหลือปลูกผักนี่ไม่หวังเพื่อจะให้มันงามให้มันสวยปลูกผักเพื่อบริโภคเป็นหลักที่เหลือจากบริโภคเหลือจากแบ่งปันก็ขายในชุมชน อย่างแปลงที่เราจะปลูกต่อไปเนี่ยผักอายุสั้นเนี่ยเราก็คุมก่อนรดน้ำแล้วก็ปลูกนะครับหญ้าก็จะไม่ขึ้นแต่ตรงกันข้ามถ้าเราปลูกรดน้ำแล้วปลูกโดยไม่คุมหญ้าเนี่ย หญ้ามันจะขึ้นก่อนพืชก่อนผักสมมุติว่าเราไม่คุมเนี่ยมันจะขึ้น 100% แต่ถ้าเอาฟางคุมเนี่ยมันจะขึ้นประมาณ 30% ที่เหลือเราก็ถอนเอา
การป้องกันไม่ให้มีหญ้ารบกวนในแปลงผัก วิชัยเลือกใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติมาช่วยคลุม ช่วยได้ทั้งปัญหาจากหญ้าและคุมอุณหภูมิในแปลง
ที่ลุงชัยทำรั้วเนี่ยภาษาฝรั่งนะลุงชัยจะพูดฝรั่งหน่อยเขาเรียกว่า safety zone คือเป็น safety เลี้ยวคือเป็นรั้วกั้นพอเขาฉีดยาปุ๊บ ถึงไม่ 100% ละอองมันมามันก็ใบข้าวโพดก็ซับไว้หลับหนึ่งฝักข้าวโพดก็จะมีเปลือกหุ้มเราไปบริโภคเราก็ต้องต้ม ถึงมีก็มีน้อยที่สุดผักข้างในที่เราบริโภคประจำวันแล้วก็ปลูกด้านในเข้ามา
พยายามลดต้นทุนต่างๆ โดยการนำพืชผักในส่วนที่เหลือใช้ของตนเอง มาทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ แทนการใช้ปุ๋ยเคมี
ส่วนหนึ่งก็ประกอบด้วยหน่อไม้ หน่อกล้วยผักตำลึงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับถ้าไม่มีหน่อไม้ก็เพิ่มหยวกกล้วยเข้าไปแล้วตำลึงแล้วก็ผักบุ้งนะครับ3ส่วนนี้ให้มันได้3กิโลน้ำตาลทรายน้ำตาลสีดำ1กิโลนะครับจุลินทรีย์1ลิตรนะครับ เก็บมาแล้วก็ทำความสะอาดคัดใบที่ไม่ดีออก อย่างนี้ถ้าเสียช้ำๆนี่ก็ต้องออกครับอย่างนี้เอาออกไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนทั้งหมดนี่เสียหมดหั่นหยวกกล้วยแล้วก็หั่นผักนะครับอย่างตามวิธีนี้เลยนะครับ รวมกันแล้วให้ไม่ได้3กิโล3ส่วนนี้นะครับ
ปุ๋ยน้ำชีวภาพสูตรนี้เหมาะสำหรับใช้ในช่วงระยะเริ่มปลูกประมาณ 45 วัน ถือเป็นช่วงที่พืชเริ่มดูดซับธาตุอาหารขึ้นมาแตกยอดอ่อน
เทคนิคจริงๆมันอยู่ตรงการฉีด เราต้องใช้หัวฉีดนี้ ฉีดใต้ใบเอาง่ายๆนะครับ ปากอาหารมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้เวลามันจะเปิดปากตั้งแต่6 โมง ถึง 10 นาฬิกาคือ6 โมงเช้าถึง4 โมงเช้านะครับ ปลูกพืชเนี่ยเราต้องอ่านตลาดผู้บริโภคให้ขาดก่อนตามฤดูกาลนั้นผักอะไรที่เขานิยมบริโภค เราก็ปลูกผักชนิดนั้น เราต้องวางแผนวิเคราะห์ตลาดผู้บริโภคให้ชัดเราก็ปลูกพืชประเภทนั้นอย่าไปปลูกตามกระแสพอออกมาแล้วก็ราคามันก็ตก เอาความสุขเอาสุขภาพดีเป็นที่ตั้งหนึ่งดีกว่าสุขภาพสองทำเพราะความสุขไม่ใช่เงินคือไม่ใช่เป้าหมายคือเอาความสุขเมื่อเราได้ความสุขเราก็แบ่งปันความสุขที่ผักที่ดีเนี่ย ไปเจาะตลาดบุคคลที่รู้คุณค่าของผักลุงวิชัยเท่านั้นลุงวิชัยถึงจะไปขาย
ดีกว่าสุขภาพแน่ๆ กินก็อิ่มนอนก็หลับ เพราะว่าหนึ่งบ่มียา สองก็บ่มีไม่ยังมารบกวนเฮาเฮาก็ได้สำบายใจในตัวเฮานี่กับข้าวที่เฮากินทุกมื้อเนี่ยบ่มีสารพิษ เขาบ่รู้คุณค่านี้เขาก็ว่าของป้านี่แพงเขาอยากกินของงามโอ้ยบ่ซื้อหรอกของยายเนี่ยมันบ่งามป้าก็บ่เสียใจ เพราะว่าแล้วแต่คนอีกินคนอีซื้อ
ปลูกเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันมีผู้บริโภคอยู่3ระดับนะครับเราก็ เจาะตลาด ผู้บริโภคระดับกลางเอาผักตัวอย่างที่อินทรีย์เนี่ยไปเสนอกับองค์กรหรือนำผู้นำองค์กรไม่ใช่เอาเงินเอากำไรไปสุขทีนี้เมื่อเราให้มากสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะได้มามากการตลาดก็จะมากว่าเรตติ้งดีก็จะวิ่งตามเรตติ้ง no วิชัยไม่เลยคือรักษาความดีให้ความเค็มคือไม่มีก็จบว่าไม่มีเขาก็มาเห็นเขาก็ยอมรับของเรา
ตลาดในการรับซื้อผักของวิชัย เน้นไปที่กลุ่มคนที่นิยมผักอินทรีย์ ผักทางเลือกของผู้รักสุขภาพ
สารพิษครับใบรับรองมาเรียบร้อยเนี่ย
มีลุงวิชัยมาแนะนำค่ะปลอดสารพิษก็เลยรอก็ต้องซื้อกินค่ะก็มีประโยชน์กับร่างกายเพราะว่าผักอย่างที่ท้องตลาดมันเอาไว้วันสองวันมันก็จะเน่าแต่ของแกนี่เอาไว้หลายวันก็ไม่เน่าค่ะก็ยังสดอยู่ แล้วก็หวานกรอบดีอย่างเงี้ยค่ะ
ผักของคุณลุงวิชัยเนี่ย จะแน่นอนเลยว่าเป็นผักปลอดสารพิษเพราะว่าสวนของคุณลุงวิชัยเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนคณะครูเนี่ยนำนักเรียนไปดูที่สวนของคุณลุงเลยค่ะทราบว่าคุณลุงเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะในปัจจุบันนี้ ถ้าพูดถึงว่าปลอดสารพิษ มันแทบจะหายากนะคะสมัยนี้ค่ะ
ความสุขที่ได้แบ่งปันที่เราทำดีแล้วเนี่ยได้ไปขายและแบ่งปันให้กับชุมชนบริโภคปลอดสารพิษแล้วเปิดอาเซียนเนี่ยต้นทุนเราจะมากกว่าเขาเพราะว่าเปิดเสรีเนี่ยไม่มีภาษีการแข่งขันจะสูงขึ้นถ้าเราไม่ปรับมาใช้ระบบอินทรีย์เนี่ยเกษตรกรไทยนี้ จะแย่จะลำบากเพราะว่าการแข่งขันมันจะสูงมากครับ
ความสุขจากการเป็นผู้รับไม่เต็มเปี่ยมเหมือนการเป็นผู้ให้ วิชัยยังคงสานต่อความตั้งใจของตนเอง กับการทำการเกษตรบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง และถ่ายทอดสู่คนอื่นๆ เพื่อตอบแทนแผ่นดินเกิดผืนนี้ด้วยความตั้งใจ
คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยความจริงบางคนก็บอกว่าหาเช้ากินค่ำใช่ไหมปลูกพืชกินเองใช่ไหมอะไรใช่ไหมไม่ใช่สิ่งที่องค์พระบาทเจ้าหัวสอนเนี่ยพระองค์ท่านใช้เป็นภาษาอังกฤษว่า self S E L F แปลว่าพึ่งพาตนเองตรงนี้คือสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญต้องเป็นองค์ความรู้ที่ถูกต้อง
ยิ่งให้มากยิ่งได้มากคำนิยามนี้ คำว่าได้มากนี่ไม่ใช่ ทรัพย์สมบัติและเงินทอง แต่เป็นความสุข อิ่มเอมใจความสุขใจไม่สามารถจะแปรสภาพเป็นเงินได้ เดินตามทางพ่อหลวงไม่มีคำว่ายากจนแต่ต้องมีความขยันและหมั่นเพียรพออยู่พอกินพอใช้พอแบ่งปันขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนอดออมอดกลั้นกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน นี่คือหัวใจครับจะสู่ความสำเร็จต้องมี13ข้อนี้
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา